แรงเกินต้านจนทนกระแสไว้ไม่ไหวกับสเลอร์ปี้น้ำมะพร้าวมูสชาไทยพุดดิ้งของร้าน Chongdee Teahouse ที่ตอนนี้เข้ามาเปิดสาขาใหม่ที่ One Bangkok เป็นเมนูใหม่ที่ใครได้มาลองเนี่ยก็ต้องติดใจ
ด้านล่างเป็นสเลอร์ปี้น้ำมะพร้าวที่รสชาติหวานหอมฉ่ำตัดกับมูสชาไทยรสชาติเข้มข้นตามสไตล์ชงดี และ on top ด้วยพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน กินทุกอย่างรวมกันในคำเดียวเป็นความอร่อยที่เข้ากันแบบสุดๆซึ่งการซื้อชาที่ชงดีเขาจะแถมขนมให้เราทุกแก้ว
ที่เราได้มาวันนี้จะเป็นปาท่องโก๋กรอบนอกนุ่มใน
หรือจะเป็นขนมปังเนยชุ่มที่กินคู่กับชาชงดี signature เป็นชาใต้ที่ถูกต้องเข้มข้นหอมชา และยังเป็นชาที่ไม่แต่งสีแต่งกลิ่นอีกด้วย ปิดท้ายด้วยเมนูที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยกับกล้วยข้าวเม่า stick ตัวแป้งด้านนอกกรอบๆด้านในมีความฉ่ำของกล้วยและข้าวเม่าซึ่งชงดีเนี่ยเอาขนม local มาประยุกต์ให้กินง่ายมากขึ้นบอกเลยว่าเคี้ยวเพลินแบบหยุดไม่อยู่แล้วรอบที่แล้วใครไม่ทันน้องมาเพิ่มแล้วกับหมอนปาท่องโก๋คอลเลกชันใหม่ที่ dip กับสังขยาใบเตยบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆ และจะมีที่สาขา One Bangkok ที่เดียวเท่านั้นในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ มีนาแวะมาอร่อยกับชาไทยรสชาติเข้มข้นแบบนี้กันได้ที่ Chongdee Teahouse อยู่ที่ One Bangkok ตึกสตอรี่ชั้นหนึ่งเชื่อได้เลยว่าใครที่ชอบกินชาไทยเป็นชีวิตจิตใจถูกใจที่นี่แน่นอน แล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye วู้